ขยี้อนิเมะ ขอเสนอ ผนึก พันชั้นของสำนักใน เรานะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเพลิงหฤทัยดาวตกตอนนี้อยู่ใต้หอคอยอัคคีฟ้าหลอมปาน แล้วรู้ไหมครับว่าผนึกอะไรที่ผนึกมันเอาไว้ แล้วผนึกนี้มีคุณสมบัติอะไรบ้างถึงสามารถสยบเจ้าเพลิงหฤทัยดาวตกเอาไว้ได้ จนมันเนี่ยแทบจะไม่สามารถโผล่หัวขึ้นมาดูเดือนดูตะวันได้อีกเลย คลิปนี้ครับเราจะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันเกี่ยวกับผนึกนี้แล้วก็ผู้สร้างผนึกนี้ด้วยว่าเป็นใครมาจากไหน มันเริ่มกันเลยนะครับขออนุญาตย้อนความไปก่อนถึงในสมัยที่เพลิงหฤทัยดาวตกนั้น ยังคง ไม่มีเจ้าของ นะครับก็คือเจ้าของคนล่าสุดเนี่ยเป็นเซียนยุทธท่านหนึ่ง เซียนยุทธท่านนี้นะครับได้ตายไปแล้วก็ได้ทำการปลดปล่อยเพลิงหฤทัยดาวตกให้เป็นอิสระ พอเป็นอิสระปุ๊บ มาเทียนซือผู้เป็น อาจารย์ใหญ่หรือผอ.นะครับของโรงเรียนตรงนี้ ได้ทำการสร้าง หอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานขึ้นมาพร้อมกับผนึกเจ้าเพลิงหฤทัยดาวตกเอาไว้ภายในนั้นด้วย แล้วก็ได้สร้างโรงเรียนเจียนหนันขึ้นมา แน่นอนว่าตลอดระยะเวลานะครับที่ท่านผอ.หรืออาจารย์ใหญ่ท่านนี้ดำรงตำแหน่งหรืออยู่ในโรงเรียนเจียนหนันส่วนใน เจ้าเพลิงไทยดาวตกนะครับแทบจะไม่สามารถออกมาสู่ด้านนอกได้เลย ผนึกนี้ยังมีความวิเศษขึ้นไปอีกครับตรงที่ว่า มันจะทำการดูดละอองจากเจ้าเพลิงหฤทัยดาวตกตรงนั้นขึ้นไปสู่ชั้น ของหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานทีละชั้นทีละชั้น ด้วยคุณสมบัติวิเศษ ของเพลิงหฤทัยดาวตกในการช่วย ผู้ฝึกให้สามารถ ฝึกปานยุทธได้รวดเร็วกว่าคนปกติแล้วโดยเฉพาะคนที่สามารถหลอมรวม เจ้าเพลิงไทยดาวตกนี้เข้ากับร่างตัวเองได้นั้น จะได้รับ คุณประโยชน์แบบเหลือล้นนั่นก็คือไม่ว่าท่านจะนอนจะกินจะดื่ม จะทำอะไรก็แล้วแต่รวมไปถึงเรื่องอย่างว่า เจ้าเพลิงไทยดาวตกนี้จะช่วยท่านในการดูดซับปานยุทธจากภายนอกเข้ามาสู่ภายใน พลังความก้าวหน้าของท่านจะก้าวหน้าตลอดเวลาต่อให้แม้ท่านจะไม่ ทำการฝึกปือปานยุทธก็ตามด้วยคุณสมบัติวิเศษนี้หลายๆคน ถ้าให้เลือก ระหว่างโอสถที่จะบรรลุได้ถึงระดับจักรพรรดิในก้าวเดียว กับเพลิงไทยดาวตกร้อยทั้งร้อยก็จะเลือกเพลิงไทยดาวตกดวงนี้นั่นเอง หลังจากนั้นครับผนึกตัวนี้ก็ดำรงมาอยู่ในช้านานมากจนเรียกว่าอยู่คู่กับโรงเรียนเจียนนันมาอย่างยาวนานแต่กลับเกิดเหตุนะครับเป็นบางครั้งบางคราอย่างเช่นเหตุที่หออัคคีฟ้าหลอมปานเกิดการสั่นสะเทือนโดยไม่มีสาเหตุ นะครับแน่นอนแหละนั่นคือการปะทุของเพลิงไทยดาวตกที่พยายามจะ นะครับพยายามจะทลายผนึกออกมาให้ได้ ผนึกนี้นะครับจะมีการคอยเสริมแกร่งตลอดเวลาโดยเหล่าบรรดาผู้อาวุโสของโรงเรียนเจียนนันส่วนใน จะคอยเทปานยุทธตลอดเวลาเพื่อให้เพลิง นะเพื่อให้ผนึกนี้เนี่ยยังคงใช้งานได้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นวิธีการทำให้เพลิงไทยดาวตกนั้นอ่อนแรงไปด้วย ยิ่งเพลิงไทยดาวตกออกแรงกระแทกผนึกนี้มากเท่าไหร่ผนึกก็จะยิ่งนะครับ ทำให้เพลิงไทยดาวตกเนี่ยสูญเสียพลังไปในตอนที่เพลิงไทยดาวตกนะเกือบจะหลุดรอดออกมา หรือว่าตอนที่เพลิงไทยดาวตกทำลายผนึกได้สำเร็จในชั้นแรกนั้น เพลิงไทยดาวตกนะครับได้ใช้โอกาสในช่วงที่ เหล่าบรรดาผู้อาวุโสและอาจารย์ใหญ่ในโรงเรียนเจียนหนัน เผลอเลยก็คือเป็นการรวมพลังนับแล้วทลายผนึกไปทีเดียว หลังจากเพลิงหฤทัยดาวตกทลายผนึกนี้ได้สำเร็จในชั้นแรก แน่นอนว่ายังเหลือผนึกอีกชั้นหนึ่งครับที่อยู่บนปลายสุดของหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปาน ทางด้านผนึกในชั้นสุดท้ายนี้จะเป็นผนึกที่แข็งแกร่งที่สุด โดยการใช้เหล่าบรรดาผู้อาวุโสที่มีจำนวนนับสิบกว่าคนในการช่วยในการเติมพลังปานเข้าไปในส่วนของผนึกนี้ส่วนผนึกนี้นะครับก็เป็นเหมือนกับตาผนึกที่ถูกทิ้งเอาไว้โดยมาเทียนซือหรือผู้อำนวยการของโรงเรียน โดยการที่เขาเนี่ยถึงแม้ว่ามาเทียนซือจะไม่อยู่แต่คนอื่นสามารถใช้งานได้แต่จะต้องสูญเสียปานยุทธเป็นปริมาณมากก็เลยต้องใช้วิธีการ เชิญผู้อาวุโสนะครับหรือเราบรรดา ระดับจักรพรรดิระดับกษัตริย์ ของโรงเรียนเจียนหนันส่วนในมาเติมพลังให้กับผนึกนี้ ผนึกนี้นะครับจะ สามารถกักขังเพลิงไทยดาวตกกลับไปสู่ด้านล่างได้อีกครั้งหนึ่ง แต่สิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วครับว่าเพลิงไทยดาวตกนั้นสามารถทำลายผนึกในชั้นสุดท้ายนี้ได้สำเร็จเนื่องจากว่าในตอนที่เราบรรดาผู้อาวุโสนั้นกำลังจะทำการผนึกเพลิงไทยดาวตกอีกครั้งหนึ่ง กลับเกิดเหตุไม่คาดฝันครับเหตุไม่คาดฝันนั้นก็คือคนจากแดนทางการได้บุกมาที่โรงเรียนเจียนหนันส่วนในเพราะสัมผัสได้ถึงเพลิงหฤทัยดาวตกหรือไฟวิเศษนั่นเอง หลังจากผนึกตัวนี้ถูกทำลายไป ทางด้านของ ซูเฉียนนะหรือผู้อาวุโสใหญ่ก็ยังคงไม่นิ่งนอนใจครับยังคงให้เหล่าบรรดาผู้อาวุโสจากเรียนส่วนนอกหรืออาจารย์จากเรียนส่วนนอกทำการสร้างตาข่ายเพื่อดักจับเพลิงไฟดาวตกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะกระตุ้นนะครับเจ้าผนึกพันชั้นนี้ใช้งานอีกรอบหนึ่ง ถ้าตราบใดที่เพลิงไฟดาวตกยังไม่ออกจาก ตาข่ายผนึกก็ยังมีความหวังที่จะผนึกมันกลับไปอยู่ใต้หอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน เท่ากับว่าผนึกนี้จะมีทั้งหมด2ชั้นด้วยกันชั้นแรกใช้ผู้อาวุโสของสำนักในชั้นนอกใช้ผู้อาวุโสของสำนักนอก นะครับของสำนักนอกเนี่ยในการ ดูแลนะค่ายกล2ส่วนเพื่อจะไม่ให้เพลิงไฟดาวตกเนี่ยหลุดรอดมาได้ถึงแม้รอดมาจากชั้นแรกชั้น2ก็จะไม่รอด ในศึกนี้นะเพลิงไฟดาวตกเนี่ยถูกโจมตี จนกลับไปสู่ในสภาพของเพลิง ต้นกำเนิดนะครับกลายเป็นเพลิงต้นกำเนิดแต่ในจังหวะที่กลายเป็นเพลิงต้นกำเนิดกลับเกิดเหตุการณ์นะที่สามารถใช้เพลิงไฟดาวตกนี้ รวบรวมพลังแล้วกลับมาอยู่ในสภาพของงูอัคคีไร้สภาพได้อีกครั้งหนึ่ง พอกลับมาอยู่ในระบบนี้ครับ ก็ทำให้เหล่าบรรดาผู้อาวุโสที่กำลังวุ่นอยู่กับการต่อสู้กับคนของแดนทางการต้องหันกลับมารีบผนึกเจ้าเพลิงไฟดาวตกนี้โดยทันที ในจังหวะนั้นครับอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่ามันจะเกิดเหตุที่ว่า เพลิงไฟดาวตกนะครับเริ่มที่จะ มองหาเหยื่อในการกินมองหาเหยื่อในการเขมือบ เพราะมีเหยื่ออยู่2ส่วนต้องบอกมีเหยื่ออยู่2ตัวที่อยู่ในโดมนี้เช่นเดียวกัน1ก็คือเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพ2ก็คือ เพลิง นะครับ แก่น มหานพ ซึ่งเปลวเพลิงทั้งสองนะครับอยู่ในอันดับที่เรียกว่า อันดับนะต่ำลงมากว่าเพลิงไฟดาวตกดังนั้นถือว่าเป็นอาหารนั้นโอชะเลยก็ว่าได้ เพลิงไฟดาวตกนะพยายามที่จะกลืนกินเพลิงนะของสองคนนี้เพื่อเพิ่มพลังให้กับตนเองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ทางด้านหานเฟิงนับกลับสามารถรอดไปได้ ในรอบนี้แต่เสี่ยวเหยียนกลับไม่โชคดีแบบนั้นครับเสี่ยวเหยียนเคราะห์ร้ายโดนเพลิงไฟดาวตกเขมือบลงไป แล้วในตอนเขมือบตรงนั้นเป็นพอดีกับที่ผนึก ได้ถูกจัดสร้างขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำให้นะครับเสี่ยวเหยียนโดนผนึกไปพร้อมกับเพลิงไฟดาวตกในตอนนี้เอง และเพลิงไฟดาวตกนะครับก็จะอยู่ใต้หอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานไปอีกยาวนาน พร้อมกับการหายสาบสูญไปของเสี่ยวเหยียนด้วย นะนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับที่เรารู้ว่าผนึกนี้เนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัวแล้วลองเปลี่ยนจากเพลิงหฤทัยดาวตกเป็นคนอื่น นะครับสมมุติว่าเป็นระดับ บรรพบุรุษหรือระดับ จักรพรรดิดูแน่นอนครับ จะเกิดเรื่องที่บันเทิงขึ้นมากว่านั้นแน่นอนเพราะว่า ขนาดเพลิงไทยดาวตกที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเพลิงนะครับวิเศษ ของใน โรคโตชี ยังถูกผนึกได้นับภาษาอะไรกับคนล่ะครับ แต่การจะผนึกได้เนี่ยต้องสิ้นเปลืองปริมาณมหาศาลเช่นเดียวกัน ตรงนี้นะครับผมก็เลยนำมาบอกนะถึงคุณประโยชน์แล้วก็วิธีการใช้ของค่ายกล ผนึกพันชั้นให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะครับไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ วันนี้ครับ ไปแล้วนะจ๊ะ